ช่วยแนะนำตัวเองให้เรารู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนภัสสินไพบูลย์ผลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ผมเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ครับ ผมเป็นคนที่ชอบทำงานเป็นทีม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และชอบงานด้านการตลาด เพราะมองว่าการตลาดไม่ใช่เพียงแค่การขายสินค้า แต่เป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์และคุณค่าระหว่างแบรนด์กับลูกค้า ในช่วงที่ยังเรียนอยู่ผมเคยทำงานเป็นผู้ช่วยด้านการตลาดของธุรกิจในครอบครัวครับ โดยมีหน้าที่ดูแลเพจ เฟซบุ๊ก ของร้านพูดคุยตอบคำถามกับลูกค้า ออกแบบและโพสต์ประชาสัมพันธ์ รวมถึงวางแผนโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขาย ประสบการณ์นี้ทำให้ผมเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคมากขึ้นครับ และได้เรียนรู้การวางแผนการตลาดที่จริงจากสถานการณ์หน้างานครับ
ทำไมถึงอยากทำงานกับเราครับ
ผมสนใจตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดเพราะเป็นตำแหน่งที่เปิดโอกาสให้ผมได้นำความรู้ด้านบริหารและความคิดสร้างสรรค์มาประยุกต์ใช้จริง ผมเชื่อว่าการตลาดยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่การโฆษณาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์เข้ากับเทคโนโลยีเพื่อให้สื่อสารกับผู้บริโภคได้ตรงจุดมากที่สุดครับ ผมมีความถนัดด้านการตลาดดิจิทัลและสามารถใช้เครื่องมืออย่าง Canva รวมไปถึง เอ ไอ เพื่อช่วยวางไอเดียออกแบบเนื้อหาและจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมอยากนำความรู้และทักษะเหล่านี้มาช่วยพัฒนาแผนการตลาดให้กับองค์กรเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืนครับ
ช่วยบอกจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณหน่อยครับ
จุดแข็งของผมนะครับคือความคิดสร้างสรรค์ความสามารถในการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ได้อย่างรวดเร็วและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผมเป็นคนที่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและพร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ จุดอ่อนของผมนะครับ แต่ก่อนผมมักจะใส่ใจเรื่องรายละเอียดของงานมากเกินไปจนบางครั้งอาจทำให้เสียเวลาเยอะเกินเหตุครับแต่ตอนนี้ผมได้ปรับตัวและฝึกจัดลำดับความสำคัญของงานทำให้สามารถทำงานได้เร็วและแม่นยำมากขึ้นครับ
ถ้ามีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน คุณจะจัดการยังไงครับ
ผมจะเริ่มจากการประเมินความสำคัญและความเร่งด่วนของแต่ละงาน แล้วจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน จากนั้นวางแผนขั้นตอนการทำงานเพื่อให้ทุกอย่างเป็นระบบและเสร็จทันเวลา ถ้าระหว่างทางเกิดปัญหาหรือมีงานเพิ่มเติม ผมจะรีบสื่อสารกับทีมทันทีเพื่อปรับแผนให้เหมาะสม ผมเชื่อว่าการบริหารเวลาและการสื่อสารที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการงานหลายอย่างพร้อมกันครับ
เป้าหมายในอีกสามถึงห้าปีของคุณคืออะไรครับ
ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ ผมอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นนักการตลาดมืออาชีพ ที่สามารถคิดและวางแผนกลยุทธ์การตลาดได้อย่างเป็นระบบและเติบโตไปสู่ตำแหน่งที่สามารถขับเคลื่อนผลลัพธ์จริงให้กับองค์กรได้ครับ ผมตั้งใจจะเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการตลาด เพื่อให้สามารถวางแผนกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ได้ในยุคดิจิทัลครับ ขอบคุณครับ